กดความจนมาได้ไงนะ บักซักมันให้ไว้กับบักอี้แทนคุณเฮ้ยที่ว่ามันกระทบไหล่กันแต่ว่าบ่ได้ใกล้กันนะ หมู่บ้านละ10,000 ล้านปอนด์มาเฮ้ยหรือ10,000 ล้านบาทนะมึงเล่นบ่บักท้องสาบักหัวคุ้ยราคาท้องถิ่นอินซี่นะเฮ้ยหมาสี่คนแม่งคุ้ยเอ้ย
แล้วที่นี่ถ้ากลุ่มบัก อี้แทนคุณนะเอาความหมายมันนะอี้แทนคุณนะ ถ้าบักอี้แทนคุณบ่ได้ขึ้นมานั่งบริหารประเทศไทย นายกรัฐมนตรีปีนี้ กูเว่าเรื่อยๆค่ะ ให้สู้อัดดาหมาสี่คนแม่กูเล่เข้าใจไหมสำนักข่าวท้องถิ่นบักท้องสาหัวคุ้ย กูแจกไปเท่าไหร่แล้วบักโคตรแมงบักคุ้ยเอ้ย บอกโคตรพ่อโคตรแมงนะบักเสริมสุขกสิประดิษฐ์หัวคุ้ย เข้าใจไหม
แล้วที่นี่ถ้ากลุ่มบัก อี้แทนคุณนะเอาความหมายมันนะอี้แทนคุณนะ ถ้าบักอี้แทนคุณบ่ได้ขึ้นมานั่งบริหารประเทศไทย นายกรัฐมนตรีปีนี้ กูเว่าเรื่อยๆล่ะ ให้สู้อัดดาหมาสี่คนแม่กูเล่เข้าใจไหมสำนักข่าวท้องถิ่นบักท้องสาหัวคุ้ย กูแจกไปเท่าไหร่แล้วบักโคตรแมงบักคุ้ยเอ้ย บอกโคตรพ่อโคตรแมงนะบักเสริมสุขกสิประดิษฐ์หัวคุ้ย เข้าใจไหม กดความจนมาได้ไงนะ บักซักมันให้ไว้กับบักอี้แทนคุณเฮ้ยที่ว่ามันกระทบไหล่กันแต่ว่าบ่ได้ใกล้กันนะ หมู่บ้านละ10,000 ล้านปอนด์มาเฮ้ยหรือ10,000 ล้านบาทนะมึงเล่นบ่บักท้องสาบักหัวคุ้ยราคาท้องถิ่นอินซี่นะเฮ้ยหมาสี่คนแม่งคุ้ยเอ้ย
มือใดเฮ้ย มือใดเฮ้ย เอาหลักฐานไว้เลยนะ นี่เบอร์กูนะบักท้องสาบักนักข่าวอินซี่หัวคุ้ย ที่ว่ารู้จักย่ายอัน วรรณรัตน์นะเข้าใจไหมนะหมาสี่คอดแม่มึงซ้อยมึงนะเข้าใจไหมแล้วปีนี้กูบอกเลยว่านามสกุล ยังกันนะ ฤทธิ์ลือชัยบ่ได้เข้าใจไหมปีนี้กลุ่มของฤทธิ์ลือชัยไม่ได้ กูขอท้าเลยเข้าใจไหมไม่ได้ถ้ากูบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้
พันบ้างหนึ่งพันเลยไหม ผู้ใดเป็นตัวแทนบักอีแทนคุณที่มาสมัครเราให้ อยู่สกลนครเนี่ย1,000วะ เนี่ย1,000วะว่าได้คะแนนท่วมท้นมา เห็นวะมึงเรียนว่าท้องสามคุ้ยนักข่าวท้องถิ่นให้ หมาสี่คนแมงคุ้ยเอ้ย